ก่อนแล้วก็ต้องตั้ง character ไว้เลยว่ามาไม่ดีแน่ๆอ่า
อ่า ลูกชายเราเราเลี้ยงมาตั้งนาน
ถูกค่ะ
คิดจะมาปาดไปจะให้เรา train ไม่มีวัน
ไม่มีวัน
character ดีมาก character ดีมาก ซึ่งในเรื่องนี้เบลล่าบอกว่าการเข้าฉากกับพี่ปุ๊กกี้กล้องลั่นแล้ว
ค่ะ
การต้องเข้ากับแม่กิ๊กอีกยังไงคะเบล
ก็เนี่ยค่ะตามรูปที่เห็นคือเข้ากันสามคนในฉากเดียว และฉากเนี้ยคือเป็นฉากเราเชื่อว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งฉากในตำนานที่เข้าไปอยู่ในใจของทุกคนค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ตัวแม่มาเอง
โอ
เออโทษนะคะ
้
ช่วยเปลี่ยนรูปหน่อยได้ไหมคะ
ใครใครมีกล้องมือถือซูมเก็บให้ปอนนิดนึง
ก็คือเห็นชัดมากแถวหลังยังเห็น
คือคว่ำปากจนโลกจารึกในซีนนี้
ใช่แต่ว่าพี่กิ๊กพลังมากๆเลยค่ะ สมกับคำว่าตัวแม่ฆ่าไม่ตาย
จร
ขอบคุณมากค่ะ
ิง ซึ่งหลังจากนี้นะคะนาทีนี้เนี่ยพอได้รับ message จากคุณผู้ชมทางบ้านอยากดูเมื่อกี้เราได้ดูฉากหยอดรักกันระหว่างพระเอกนางเอกแล้วแม่เขา request ซีนคว่ำปากแม่แม่ไหวนะ
ดูเหมือนจะไม่ค่อยไหวนะป้าก็อายุเยอะแล้วนะ
แต่ว่าการอยู่ใกล้ๆแม่เนี่ยเห็นรูปปากแม่ทะลุแมสมาเหมือนกัน
ฮะ เออ อ่า
เดี๋ยวเราจะเชิญน้องเบลล่าแล้วก็แม่กิ๊กลองมาทำซีนคว่ำปากที่เป็นตำนานตั้งแต่สมัยละครใครอยากดูขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะพร้อมไหมคะตากล้องตากล้องเชิญตั้งกล้องเลยนะคะแม่แม่กับน้องต้องไปยืนตรงกลางแล้วล่ะเพื่อการบันทึกภาพ
แม่
แม่ลูกแม่ไอ้ห่าจะต้องทำอะไรกันมากมายนะในการเป็นนักแสดง
แล้วก็ถอดแมสเนาะ
ถอดเถอะแม่คว่ำปากในแมสมันท้าทายแม่เอาล่ะ
เอาสติมา
เอาล่ะ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นนะน้องไปพึ่งบารมีผู้กำกับผู้กำกับสั่งแอคผู้กำกับอุตส่าห์แต่งตัวเหมือนไอซ์พาริสผู้กำกับยืนนะคะพี่ปิงพี่ปิงต้องสั่ง action ให้กับลูกสะใภ้กับแม่พร้อมนะคะ
เดี๋ยว action แล้วคว่ำพร้อมกันเลยนะ
ได้ค่ะ
ครับกล้องพร้อมนะครับสามสอง action เอ้าคว่ำครับพี่กิ๊กคว่ำครับ
เดี๋ยวเราจะไม่มองหน้า โอเค เราจะไม่มองหน้ากันแล้วพึบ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 มา มา เราจะไม่มองหน้ากันอีกแล้ว
เอามองคนดูนะครับมองคนดูครับสามสอง action
ขอ